มาครับมาเดี๋ยวเรามาเข้าออเดอร์กันอีกสักหนึ่งออเดอร์บ่ายโมงกว่าๆนะครับบ่ายโมงกว่าๆ เข้าออเดอร์ไปเมื่อเช้าที่ปรับลงตรงบริเวณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนนี้ก็กลับมาวิ่ง sideway อีกแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีการยก high ขึ้น นะฮะน่าจะ side แล้วก็ลงต่ออีกนะครับ กราฟเสาร์อาทิตย์นะครับค่อนข้างที่จะไหล นี่นะครับไหลเป็นเทรนแข็งอยู่นะครับแต่ก็จะมีการปรับเป็น sideway ช่วงเป็นช่วงๆเหมือนกันนะครับก็ค่อยๆดูนะครับน้อง ค่อยๆดูไป นี่ขาลงนะฮะ หลังแท่งนี้เป็น final ถ้าได้โซนข้างบนก็กดเข้าเดอร์ ถ้าได้โซนข้างบนก็กดเข้าออเดอร์ sell ไป แท่งนี้เป็น final นะครับ ไม่รอดครับออเดอร์นี้ถ้าดีดขึ้นมานี่ยังไงก็โดนนะฮะ มาครับโอ้โห ติด เกือบเส้นบนสุดเลยนะครับมาพี่อัยถือว่าเป็นจุดเข้าที่ดี นะครับเป็นจุดเข้าที่ดี The Final นะครับออเดอร์นี้ เทรนราคาลงครับมา เรียบร้อยครับสวยๆไม่มีปัญหานะครับ The Final ทำงานถูกที่ถูกแท่งนะครับถูกเวลาใครต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องของ The Final ทักหาพี่อัยได้เลยนะครับ สวยๆครับผมวินรวดๆลากันเท่านี้ครับน้องสวัสดีครับผม